สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับ ผมหมอณัฐวัฒน์ทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศี นะครับ คลิปนี้ก็เรามาวิเคราะห์ในเรื่องของ โชคลาภนะครับโชคลาภเนี่ยฮะ เป็นในเรื่องของแบบว่า ท่านทำอะไรลงทุน อาจจะงอกเงยนะครับมากกว่าก็เลยเรียกว่าโชคลาภนะครับผมหรือท่านกำลังเสี่ยงโชคก็มีความหมายคล้ายคลึงกันนะครับ มาดูกันหน่อยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมานะครับ สำหรับ ราศีนะครับของท่านก็คือราศีสิงห์นะครับก็คือเกิดวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะครับหรือท่านตกลัคนาราศี สิงห์นะครับ ตำแหน่งดวงดาวที่ท่านเห็นอยู่นะครับตรงกับวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ ผมก็ขีด อาทิตย์นะฮะเพิ่งย้ายมา 2 องศานะครับ2 องศาประมาณนี้นะครับท่านจะได้รู้ว่าอ๋ออาทิตย์กับพุธเนี่ยอยู่กันแต่ว่าไม่ได้ใกล้กัน18 องศา นะ18 องศาถอดมาก็จะอยู่ในราศีเมถุนเห็นไหมครับผม ในตามรูปเกณฑ์แล้วนะครับชาวราศีสิงห์ช่วงระยะนี้เนี่ย สังเกตว่าดาวศุกร์เนี่ยก็อยู่ในภพลาภะท่านด้วยนะครับ แล้วก็ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับ ก็อยู่ในภพ งานของท่านนะครับงานคือเงินงานคือเงิน แต่พุธนี่เป็นราภะนะราภะก็หมายความว่าถอดมาในราภะช่วงระยะนั้น ก็มีเกณฑ์นะฮะในเรื่องเสี่ยงโชคลาภ ให้กับท่าน นะครับ กับชาวราศีสิงห์ ของท่าน นะครับแล้ว ดาวศุกร์นะครับและก็ดาวราหูเป็นลาภะท่านนะครับ ถอดมาในที่นี้นะครับก็อยู่ในระหว่างนะฮะใกล้กันนะฮะ3 องศาก็6 องศาก็เริ่มสนิทกัน แล้วถอดมาเนี่ยราภะได้จากอะไรบ้างบางทีนะฮะ ก็ไปถอดอยู่ในเรื่องของ นับเลยนะฮะ1 2 3 4ก็เริ่มรับผลกำไรในเรื่องที่ทางที่อยู่ได้เหมือนกันนะครับชาวราศีสิงห์ของท่าน ดาวเจ้าเรือน โชคลาภเนี่ยเราก็สังเกตในดาวพุธก่อนนะพุธไม่ตกคำว่าเสียละที่ผ่านมานะครับ ตกอริมรณะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อยู่ในภพของงานการและลาภผลกำไร ของท่าน นะนั้นประเด็นถ้าถามว่าเสี่ยงโชคเนี่ยมีกฎเกณฑ์ที่ดีไหมก็มีกฎเกณฑ์ที่ดีให้กับท่านนะฮะช่วงระยะนั้น ท่านสามารถที่จะเอาดาวที่มีความหมายที่ดีนะครับ ถ้าเราสังเกตว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยเป็นดาวพุธก็ถอดมาอยู่ในภพงานและเป็นลาภะเห็นไหมฮะ ดาวพุธในระหว่างนะครับ ช่วงนั้นตรงกับวันที่16กฎเกณฑ์นี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับผู้ที่ ตรงกับวันพุธด้วยนะอันนี้ถือว่าดีนะครับแต่บังเอิญนี่สิครับบังเอิญหมายความว่า วันที่16เนี่ย ไปตรงกับวันเสาร์ นะฮะดาวเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริด้วย ดาวเสาร์ตกอริใช่ไหมฮะวันนั้น ไม่ได้วันนั้นคือวันเสาร์ก็ตรงวันที่16ใช่ไหมครับแต่บางท่านเนี่ยตรงกับวันแบบว่าเกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารอย่างนี้นะฮะแต่ท่านเกิดวันพุธหรือวันศุกร์เนี่ยยังมีกฎเกณฑ์ค่อนข้างดีแต่บังเอิญวันนั้นออกวันเสาร์ถ้าท่านออกวันพุธยกตัวอย่างนะวันนั้นนะวันที่16ตรงกับวันพุธเนี่ยเป็นลาภะเลยเต็มๆนะฮะในเรื่องของโชคลาภเหมือนกันนะครับผมอิทธิพล นั้นสำหรับท่านน่ะช่วงนี้กฎเกณฑ์เรื่องโชคลาภท่านก็ยังมีค่อนข้างดีอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินดาวพุธนี่แหละไม่ได้เสียนะครับของท่านยังกินเวลาหลายๆเดือนหลายๆวันนะฮะ เพราะว่าดาวพุธจะย้ายทีก็คือวันที่25นะฮะ ไปอยู่ราศีเมถุนภพลาภะเช่นนั้นเหมือนกันนะครับนั้นเรื่องเสี่ยงโชคกฎเกณฑ์ยังมีอยู่นะครับของท่าน ท่านจะ เอาดวงดาวอะไรนะครับมีผลที่ดีนะครับผม แน่นอนนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินท่านมีคุณภาพที่ดีนั่นก็มีดาวพุธนะครับแล้วมีภพลาภะเนี่ยมีทั้งดาวศุกร์และดาวราหูด้วยนะครับก็ยังเรียกว่า ค่อนข้างดีให้กับท่านนะฮะ ดาว ลาภะ อันดับหนึ่งก่อนนะครับแล้วดาวราหูเนี่ยเป็นดาว ปัตตนิ หรือมีการร่วมกันนะฮะร่วมกัน ส่วนได้ส่วนเสียร่วมหุ้นอย่างนี้เป็นต้นนะฮะลาภะ ของคุณกับชาวราศี สิงห์นะครับ นั้นโชคลาภท่านยังมีมาแน่นอนนะฮะตรงนี้ก่อนนะเรื่องการเสี่ยงโชคแต่เรื่องอุปสรรคแน่นอนครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริหรือท่านต้องเจอปัญหาอุปสรรค ต่อนะครับในเรื่องการทำมาหากินของท่านนะครับเพราะดาวเสาร์ เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรอริมั่นคงในที่เกิดปัญหาช่วงระยะนี้นะครับ ถ้ามองรูปเกณฑ์รูปการแล้วสังเกตว่า ดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์นะฮะดาวราหูไม่ค่อยได้เสียนะครับ กับชาวราศีสิงห์ เพียงแต่สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์และวันพฤหัสตำแหน่งเป็นลงอริชาวราศีสิงห์ก็ต้องเจอปัญหาอุปสรรคตรงนี้เข้ามาแน่นอนนะครับต่างกันกับผู้ที่เกิดแต่ละวันและรอบอายุด้วยนะครับผมตรงนี้นั้นโชคลาภท่าน ง่ายๆเลยท่านก็เอาภพลาภะนี่แหละ68นะฮะดาวราหูดาวศุกร์ก็สวยงามนะครับดาวพุธก็เข้ามาอยู่ในระหว่างสัมพันธ์กันได้นะ4 6 8 และ6 4ตัวเลขนี้เป็นภพลาภะท่านสามารถที่จะ นำมาในการเสี่ยงโชคได้นะครับตรงนี้ น่าจะประมาณนี้นะครับในเรื่องการวิเคราะห์เสี่ยงโชคกับชาวราศีสิงห์ลองดูนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ